สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ เราจะจัดออเดอร์อาหารนะคะ ที่พ่อแม่ FC นะคะที่สั่งไว้นะคะ เราจะจัดออเดอร์อาหารที่พ่อแม่ FC สั่งไว้นะคะ นี้เป็นของคุณอุไรวันนะคะ 2ตะกร้านะคะ คุณอุไรวันนะคะ2ตะกร้าค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ2 ตะกร้านะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะของคุณอุไรวันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยอาหารน้องช้างนะคะ ขอบคุณอุไรวันนะคะ ที่ช่วยอาหารน้องช้างนะคะ ค่ะขอให้โชคดีมีชัยนะคะ ได้ช่วยอาหารน้องช้างค่ะ นี่ของ คุณวาสนานะคะ ของคุณวาสนา4ตะกร้านะคะ ของคุณวาสนานะคะ4ตะกร้าค่ะ
สองแล้วนะครับ
ค่ะจัดให้แล้วนะคะของคุณวาสนานะคะ4ตะกร้านะคะ เหลืออีก2ตะกร้านะคะ ค่ะ เหลืออีก2ตะกร้านะคะ ค่ะเหลืออีก2ตะกร้านะคะ2ตะกร้านี้ไม่ออกันามนะคะนี่แม่นของ2ตะกร้านี้ไม่ออกนามนะคะ
ขอบคุณคร บ
พ่อแม่ FC ก็จัดให้นะคะ4ตะกร้านะคะ4ตะกร้าค่ะ จัดเลยค่ะพ่อควาน ค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยออเดอร์อาหารน้องช้างนะคะ4ตะกร้านะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะพ่อควานก็จัดให้นะคะ ขอพี่พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะที่สั่งออเดอร์อาหารน้องช้างมานะคะ แม่ควานก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยอาหารน้องช้างค่ะ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะเรามาดูน้องช้างนะคะเรามาดูแม่มะลินะคะ ค่ะแม่มะลินะคะ เรามาดูแม่มะลินะคะได้ ค่ะ ค่ะเรามาดูแม่มะลินะคะ ค่ะ แกก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ แม่มะลิของเรานะคะ ทุกออเดอร์แม่ควานก็จัดให้นะคะ พ่อแม่ FC ท่านใดนะคะที่ส่งมา เราก็จัดให้หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้แค่10ตะกร้านะคะ ขอบคุณพี่ๆพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอาหารน้องช้างนะคะที่ช่วยสั่งออเดอร์อาหารนะคะ แม่ควานก็ขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ แกได้กินแกก็อารมณ์ดีนะคะ วันหนึ่งก็กินเยอะนะคะแม่มะลิของเราค่ะ แกก็ยังเก็บกินอยู่นะคะ ค่ะ เราก็ยืนดูแกกินนี่ลืมเลยนะคะ แกก็ค่อยเก็บกินนะคะ น้องก็กินอย่างนี้แหละค่ะ มองหาแล้วนะคะ แม่มะลิของเราก็มองหานะคะ มองหาอาหารช้างอยู่นะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอาหารน้องช้างมาค่ะ หมดแล้ว ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพ่อแม่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ